จึงมีความจำเป็นต้องยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากขาดคุณสมบัติ และมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า เพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามมาตรฐานทางจริยธรรม ของผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งดำเนินการเอาผิดกับนายกรัฐมนตรีต่อองค์กรต่างๆที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งนี้ ขอให้ประชาชนทุกภาคส่วน รับฟังข่าวสารที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ อย่าหลงเชื่อข่าวสารที่เป็นข่าวปลอมเพื่อปลูกปั่นให้เกิดความเข้าใจ เข้าใจผิด จากผู้ไม่หวังดี เพราะจะเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายและ ขอให้ประชาชนร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยความสงบ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมประเทศชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาพร้อมทั้งสมาชิกวุฒิสภาได้ตระหนักในบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบต่ออธิปไตยและความมั่นคงของชาติด้วยการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนไทยให้ดีที่สุด และพร้อมที่จะยืนเคียงคู่กับประชาชนข้าราชการทุกหมู่เหล่าและกองทัพ เพื่อดำรงรักษาอธิปไตย และประเทศชาติอย่างสุดกำลัง เมืองใด ไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่นอน ด้วยความเคารพและห่วงใยพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาพร้อมทั้งสมาชิกวุฒิสภาขอบคุณครับ
มีคำถามไหมครับ
ท่านสวครับเอ่อเห็นว่าจะไปยื่นถอดถอนเนี่ยครับ จะไปยื่นองค์กรอิสระที่หน่วยงานไหนบ้างแล้วไปไปเมื่อไหร่
ครับที่เตรียมไว้ก็จะเป็นที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ปปชนะครับก็ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างที่การ ลงรายชื่อนะครับคาดว่า บ่ายนี้ก็น่าจะดำเนินการได้เรียบร้อยครับ
ในประเด็นที่นายกออกมาตอนนี้ค่ะ เรามองว่า ผลกระทบหรือความเชื่อถือทางการเมืองเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงต่อไปไหมคะ ถ้าในกรณีที่นายกไม่ได้ลาออกหรือไม่ได้ตัดสินใจยุบสภา
ผมคิดว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นการตัดสินใจของฝ่ายรัฐบาล นะครับแต่ว่าในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทย นะข้าราชการโดยเฉพาะ รวมทั้งข้าราชการทหารเนี่ย ผมคิดว่าท่านไม่มีความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดิน นะไทยแล้วนะครับโดยเฉพาะ ที่บอกว่าแม่ทัพภาคสอง ไม่ได้เป็น พวกเราเนี่ยกลายเป็นว่านายกรัฐมนตรีไทยกับ ประธานวุฒิสภาของกัมพูชาเนี่ย เป็นเป็นเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้มันคง ไปไม่ได้แล้วนะครับ ครับ
ทำไมถึงเรียกร้องเป็นการลาออกแทนที่จะเป็นการให้ยุบสภาหรือว่า
ใช่ให้ลาออก
การ
คือตรงนี้เนี่ยเราเรียกร้องให้ลาออกพร้อมทั้งดำเนินการตามกฎหมายตามบทบาทหน้าที่ที่สามารถทำได้ ครับ
ถ้าไม่ลาออกหรือว่าอะไรเนี่ยมองว่าการเมืองจะนำไปสู่ทางตันไหม
ผมคิดว่าไม่ไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอกครับ ผมมั่นใจว่า ถ้าเป็นคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินนะครับ มันมันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลจะมีหนทางในการ ตัดสินใจ ที่เป็นทางออกให้เป็นผลดีกับประเทศไทยครับ
มีการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดนายกลาออกตอนนี้เนี่ยแคนดิเดตนายกที่มีอยู่ตอนนี้อาจจะมีโอกาสเป็นคุณอนุทินที่จะขึ้นไปเป็นนายกแทน
เป็นเรื่องของสภา
มองว่าเหมาะสมและจะทำให้เดินหน้าไปได้ไหม
อันนี้เป็นเป็นเรื่องของ รัฐสภานะครับเป็นเรื่องที่ที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับครับ
เรื่องเรื่องการที่มันมี deadlock แบบนี้ครับจะส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาในแนวชายแดนไทยกัมพูชาไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดมาแล้วนะครับว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงผมคิดว่าต่อไปเนี่ยมันมันคงจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับใน ในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกันนะครับในการที่ผมคิดจะเป็นคิดว่าเป็นผลดีครับ
นายก
ในเรื่องของที่ยื่นเปิดอภิปรายมาตราหนึ่งห้าสามตอนเปิดสมัยเนี่ยยังจะเดินหน้าไหมครับหรือว่าจะยุติไปแล้วเพราะเหตุการณ์มาถึงขั้นนี้แล้ว
จากการประชุมของ วิปวุฒินะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเราก็มีมติร่วมกันว่า ถ้าสถานการณ์นะครับ ยังไม่มีอะไรเนี่ยเราก็อาจจะรอสักเดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีสถานการณ์อะไรที่ เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องถึงจะต้องถึงตรงนั้นนะครับให้ไวที่สุดเมื่อมีการเปิดสมัยประชุมสภาครับ
ในการแก้ไขปัญหาพิพาทเรื่องชายแดนน่ะเรายังไว้วางใจให้รัฐบาลดำเนินการอยู่ไหมคะ
เราไว้ใจฝ่ายทหาร
เราเชื่อมั่น
นะครับเราไว้ใจเราเชื่อมั่นฝ่ายทหารที่จะปกป้องรักษาอธิปไตยและดินแดน นะครับตรงนี้เรายังไว้ยังไว้ใจและมั่นใจอยู่ครับ
แต่ในการสั่งการหรือข้อบัญชาการมันก็ต้องออกมาจากผู้นำรัฐบาลโดยตรงใช่ไหมคะ
อืม ก็
ทหาร
ผมว่าพี่น้องประชาชนหรือว่าสื่อมวลชนทุกท่านก็คงคงจะเห็นนะคงจะตัดสินใจได้นะครับ
ท่านสวกังวลไหมครับว่ามันถึงทางตันแล้วไปถึงขั้นรัฐประหารไหมครับ
ในเรื่องรัฐประหารเนี่ยนะครับเราอย่าเอามา เป็นเป็นกังวลนะครับเพราะว่าผมคิดว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะมีทางออกที่ดีนะครับคงไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอกครับ
มองว่าทหารเขาก็ไม่ตัดสินใจทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
คือเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยผมว่าไม่ว่าจะเป็นทหารยุคใดสมัยใดเนี่ยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของความเสียหายของประเทศชาติจริงๆเนี่ยไม่ได้มีใครอยากจะทำหรอกครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ถึงกับ ความเสียหายของประเทศชาติเนี่ยไม่มีใครอยากทำหรอกครับ
เทียบระหว่างกรณีคลิปเสียงนี้กับกรณีของพรบสุดซอยสมัยปีห้าเจ็ดอันไหนมันวิกฤตกว่ากันนะครับ
อืมตรงนี้เนี่ยผมว่า มัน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 ชัดเจนนะมันชัดเจนครับ
ในประเด็นที่เกิดขึ้นตอนนี้ท่านมองว่ามันก็ยังไม่ใช่ความเสียหายกับประเทศใช่ไหมคะ ในกรณีที่มีคลิปเสียงของนายกมีการสนทนา
โอ้ เอ่อ ผมว่ามันเสียหายเป็นอย่างยิ่งเลยเลยนะครับโดยเฉพาะเกียรติภูมิของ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 ไทยนะครับประชาชนคนไทยจะเห็นว่า ทั้งอ่อนข้ออ่อนน้อมทุกอย่างรวมทั้งจะเห็นว่าในคลิปเนี่ย คือไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติเลยนะฝ่ายตรงข้ามอยากได้อะไรอยากจะนะผมผมคิดว่าทุกคนฟังแล้วเนี่ยคงจะใช้วิจารณญาณได้นะครับว่ามันมันรุนแรงขนาดไหนนะครับ เราเป็น คนไทยเนี่ยนะครับรู้สึกแบบเอ๊ะ
ทิ่มแทง
ทำไมเรา เราเราเราอ่อนอ่อนด้อยขนาดนั้นนะครับครับก็เป็นเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีครับ